พระราชพิธีสมมงคล คือพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบูรพการี เป็นพระราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบสานกันมาช้านาน พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทรงอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชบูรพการีในวาระต่างๆ เช่น วันดำรงสิริราชสมบัติเวียนมาพ้องกัน หรือวันที่พระชนมพรรษาเวียนมาเสมอเท่ากันเป็นครั้งแรก มักเรียกว่าสมมงคล หมายถึงเสมอกัน วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันมหามงคลพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งราชวงศ์จักรี